อันนี้ก็จะเป็นเสือร้องไห้เนอะ เอามาหั่น จะหมัก มาหั่นบางๆ หั่นบางๆ ย่างนะคะ เสือฮ้องไห้ เสือร้องไห้ แล่ก่อนนะ เราก็จะมาแล่ก่อน เนื้องามๆ ค่ะ เนื้องามๆ ย่างเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่ว ข้าวคั่ว พริกป่น น้ำมะนาวเนาะ กระเทียมเนาะ ย่างคือจิแซ่บเนาะค่ะ เสือร้องไห้ มันก็จะติดมันนิดๆ ขี้คร้านก่อไฟเนาะ แล้วก็จะเอาไปผัดกะเพรานำ ผัดกะเพราไร้น้ำมันค่ะ แล่บางๆ แล้วก็จะเอาไปย่างเนาะ หมักก่อนเนาะ หมักแล้วก็จั่งเอาไปย่างเนาะค่ะ หมักก่อนแล้วจั่งค่อยเอาไปย่างเนาะ เนื้อติดมันเด้อค่ะ เสือร้องไห้ เราก็จะมาหมักกันนะคะ ต้องมีดคมๆ เนาะ อันนี้ก็คมอยู่ เดี๋ยวก็จะมีพนักงานก่อไฟเด้อค่ะ พนักงานก่อไฟ อันนี้เนื้อติดมันมันเด้อค่ะ เนื้อติดมัน เนื้อติดมันนะคะ เราก็จะเอาตรงนี้ผัดกะเพราไปหน่อยนึงเนาะ เนื้อติดมันเนี่ย เนื้อติดมันนะคะนี่ เดี๋ยวก็จะมาดูวิธี สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ค่ะ มื้อนี้ได้เนื้อมาเด้อค่ะ เมนูเนื้อ เนื้อติดมันนะคะ เสือร้องไห้ อันนี้ก็เนื้อบ่ติดมันค่ะ จะทำเมนูผัดกะเพราไร้น้ำมัน แล้วก็จะย่างนะคะ เดี๋ยวจะหั่นหมักเครื่องไว้ อันนี้เสือร้องไห้ เสือร้องไห้ เนื้อติดมัน อันนี้ก็เป็นเนื้อแดง มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ จะหั่นผัดกะเพราไร้น้ำมันด้วยครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็จะย่างแกล้มเหล้าจ้า มาดูวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ เนื้อสดสด เนื้อแดงสวยๆ เนื้อเด้อค่ะ เนื้อติดมันค่ะ หมักแล้วค่ะ หมักแล้ว ไปเตรียมย่างกันเลยค่ะ ไปเตรียมย่างกันเลย ก่อนอื่นต้องไปติดเตาติดแก๊สก่อนค่ะ ย่างถ่านเนาะ เตรียมย่างเนื้อกันจ้าทุกคนมาเด้อค่ะมาเด้อมาย่างเนื้อกันจ้า นี่ก็ย่างทานเด้อค่ะย่างทานเตรียมจีย่างเนื้อจ้าทุกคนมากินนำกันเด้อจ้าย่างเนื้อติดมันค่ะแซ่บๆเด้อแซ่บๆมาย่างเนื้อกันค่ะมาย่างเนื้อเดี๋ยวจะเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆเด้อค่ะมาย่างเนื้อกันเด้อค่ะ
ค่ะ
กำลังจะเริ่มเหลืองแล้วย่างเนื้อแซ่บๆค่ะเนื้อติดมันเด้อพี่น้องจ๋า
ใส่เสื้อหรือใส่ก็
มากินนำกันจ้า
ใส่ก็เป็นรู
มาเด้อมาเด้อมาย่างเนื้อ เนื้อติดมันนะคะอร่อยอร่อยจ้า โอ้ยเริ่มสุกแล้วจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยมากินเนื้อย่างนำกันเลยเตรียมจะหั่นจิ้มแล้ว มาเด้อมาเด้อมาแซ่บสุกแล้วจ้าสุกแล้ว
ตามมาหยุดเยอะ มันพอ หายใจเลยนะ
เตรียมเขียงจ้าเตรียมเขียงเตรียมมีดเด้อ
น้ำไม่หยุด
เนื้อย่างจ้าเนื้อย่างจิ้มน้ำจิ้มแจ่วค่ะโอ้ยอันนี้น้ำจิ้มข้าวคั่วเด้อค่ะพี่น้องจ๋าน้ำจิ้มข้าวคั่วเด้อมาแซ่บนำกันจ้า เดี๋ยวเตรียมจะหั่นเนื้อก่อน เตรียมหั่นเนื้อนะจ๊ะ เอาผักออกก่อนเอาใส่นี้อ่ะ หั่นเนื้อหั่นเนื้อ หั่นเนื้อจิ้มแจ่ว
หั่นเป็นทางยาวเนาะ
หั่นไปเถอะทางไหนก็หั่นไปอร่อย อันนี้ผักสะระแหน่แก้มด้วยค่ะ
ไม่เอามาใส่หรอ
ไหนลองชิมชิ้นได้ป่ะ
พิมพ์เลย
เนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่วนะคะทุกคน
อาชัยมาเร็ว ไฟมันแรงเดี๋ยวต้องตัดอันนี้ออกหน่อยหนึ่ง
อร่อย
อะไร
เนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่ว
แมงวันเยอะ
โอ้ยทำไมแมงวันเยอะจัง
ไอ้ที่ฉีดของน้าชัยอยู่ไหนไปเอามา
เดี๋ยวไอ้ที่ฉีด เอาที่ฉีดแมงวันก่อน
หมดแล้ว
หยุดแม่ไปเอามา
หมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
ฉีดลงกับ
จะกินเนื้อ นี่มา ลอง
น้าชัยเลือกอันมันน่าจะอร่อย
ฉีดของไล่แมงวันก่อนนะจ๊ะเหนือลมเอาเหนือลมนี่
กิ นกับผักชีนะกับสะระแหน่
ไม่เหนียวนะ
เหนียวไหม มากินเนื้อย่างด้วยกันนะจ๊ะทุกคนเนื้อย่างอร่อยอร่อยจ้ากำลังหั่นเลยน้ำจิ้มพอดีไหม
อร่อยไหมน้าชัยน้ำจิ้ม
เดี๋ยวมันชอบเนื้อจริง
ฉีดต่ำๆเลยนะแม่
เอา ที่ฉีดไล่แมงวันนะไล่แมงวัน ใกล้จะหมดแล้วไม่ได้ผสมน้ำเนาะ
อันละเท่าไหร่อ่ะน้าชัย
200 กว่าบาท
แม่ไปทางไอ้หมูไอ้หมูไอ้หมู
หมดแล้วไม่มีแล้ว
เออ
หมดแล้ว หมดแล้ว ล้างมือก่อน กินเลยกินเลย กินเลยจ้ามากินเนื้อย่างกันเด้อนี่แก้มผักนี่ผักก็มีเด้อนี่
อืมอร่อย
ผักก็มีนะคะเป็นถาดเลย
ไม่เหนียวแต่มัน
อืม
ไม่ใช่จำไม่มีเจ้ามันไม่เหนียว
อืม
ผักเป็นถาดเลยนะคะ
ไม่ใช่ในตลาดอยู่นู้นตรงข้ามปั๊มจุ้ย
อืม
แก้มสะระแหน่เด้อ
มันใส่อะไรขนาดนี้
เอาให้แก้มไง
อืม เอาไว้ค่ะไว้อย่าง
วันนี้จบแล้ว
อืม
ทำไมต้องมาเหน็บ
เนื้อย่างจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ กินเนื้อย่างน้ำกันจ้า
ต้องแก้มผักถึงจะอร่อย
เคี้ยวไม่ไหว เอ็นมัน
แต่มึงก็ได้
อืม
อยู่ห่าง
เลย ไปดู
แซ่บ
เบื่อแค่แมงวันเนี่ยแต่ฉีดแล้วก็ดีขึ้นนะ
แก้มสะระแหน่แก้มทั่วกันค่ะ
ไม่ใช่ตั้งซื้อตั้งเฟสเนี่ย มีถึงอย่าง
มันบอกมันเป็นออร์แกนิกเหรอ
ไม่อะไรทุกคน
แก้มสะระแหน่ กินยา ผักซีต้นหอมบะหมี่เนาะ มากินด้วยกันนะจ๊ะ เห็นชัดอยู่ ผัก แก้มผัก มาเดินมากินสะระแหน่หอมๆน้ำกันค่ะ เนื้อย่าง
ไอ้ดำๆก็อยากให้หมากินนะ
กินแล้วเอาไปทิ้ง ถั่วฝักยาว ยอดกระถินก็มีเด้อพี่น้องจ๋า ยอดกระถิน จิ้มเนื้อย่างเข้ากันบ่ สะระแหน่เด้อ ไม่กินอ่ะ
กิน
ยังมีอีกนะในเตาก็มีอีก
เอาอีกแล้วเคยตัวนะ ฮะ ลง
เนื้อย่างนะจ๊ะเนื้อย่างไม่มีอะไรแก้มนะเนื้อย่างกินกับผัก
มาให้มากิน
เหล้าเบียร์ก็ไม่มีนะจ๊ะ บ้านนี้ปลอดเหล้าปลอดเบียร์จ้า กินเนื้อย่างทื่อๆกับผักแก้มจะมีประโยชน์เด้อ บ่เป็นโรคตับพร้อม กินเหล้ามันเป็นโรคตับเนาะอันตราย บ้านนี้ปลอดสารพิษปลอดเหล้าปลอด <laughs> บุหรี่
น้าชัยบ้านเราน่าปลูกสะระแหน่เยอะ กินสะระแหน่เก่งมากเลยแต่ละคน
ชอบกินสะระแหน่ สะระแหน่อร่อยนะคะทุกคน
นี่ก็ชอบกิน
ใครกินสะระแหน่เป็นยาค่ะยาขับลมไม่ใช่เหรอ สะระแหน่เป็นยาขับลมกินไปเหอะกินเยอะๆ เดี๋ยวจะปลูกสะระแหน่ชอบกินสะระแหน่ปลูกสะระแหน่เยอะๆอร่อยเนาะ สะระแหน่ แพงด้วยนะสะระแหน่นะขีดละ15 บาท
อืม
ไม่ใช่ถูกนะ
หมดแล้วสะระแหน่
สะระแหน่ซื้อมาขีดหนึ่งเบิดแล้วกินกระถินต่อ กินกระถินต่อจ้า
ครึ่งโลพอได้อยู่นะ มันครึ่งโลประมาณ7 ขีด
อืม
ไอ้นั่น6 ขีดไอ้ที่ปลากระเพราอ่ะ
อืม
อันนี้ใบอีตู ใบอีตูกินได้
ไม่ใช่ปลูกสะระแหน่เยอะเลยนะ
เหลือ2ต้นเนาะ
ไม่เอาเลย
มันเบี้ยบนะ
อืม
ชอบเนื้ออยู่แล้ว
มาเด้อจ้ามากิน เนื้อย่างน้ำกันจ้า
ถั่วฝักยาวปลูกยากไหม
ยากไม่ต้องปลูกหรอกถั่วฝักยาวเป็นหนอน
อืม
มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะเนื้อย่างอร่อยอร่อยจ้า เป็นตาแซ่บ
เขาไม่ชอบเลยผู้หญิงมาเป็นผู้คณะกรรมการวัดเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่เห็นเลย กองข้าวที่
มากินด้วยกันนะจ๊ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้นงนาท ชาแนลด้วยนะจ๊ะขอ
ไม่ใช่ดูหน้าตากัน
เขาไม่ใช่คณะกรรมการมั้งเขาแค่จิตอาสาแค่วันนั้นหรือเปล่า
ขอบคุณนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย